สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วังน้ำเขียวนะคะ บังเอิญเข้ามาในซอยไทยสามัคคีก็จะเจอนี่ค่ะ ไร่สตรอเบอรี่ลาวา แต่ที่เราสะดุดตาก็คือดอกไม้หลากสีพวกนี้ล่ะค่ะ สีสันสวยงามมากเลย แล้วก็เราอยากไปเป็นผู้หญิงที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ค่าเข้าชมคนละ 20 บาท หลังจากจ่ายค่าเข้าสวน 20 บาท เราก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บสตรอเบอร์เลอร์
สตรอเบอรี่
งามไปด้วยไป เหยียบไปดิ
เปียกกันแหละ
อาเธอจะเอามุมไหน
ผมเอามุมสีม่วงครับ
แอบกินในสวน <laughs> แอบกินในสวนมาได้แชมป์
เดี๋ยว
ปรับ 1,000 บาทนะคะเตือนไปด้วยแชมป์ก่อน
ระวังนะคะ มาสวนนี้ถ้าใครแอบกินเสียค่าปรับ 1,000 บาท ที่นี่วังน้ำเขียวอากาศก็จะดีนะคะ ถ้าอยู่ในร่ม แต่ตอนนี้แดดแรงมาก เราออกแดดก็จะร้อนนิดนึง แต่ก็ถือว่าอยู่ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปฝากเด็กๆ ต้องเลือกลูก นี่เวลาที่มาเก็บสตรอเบอรี่ต้องเลือกลูกเขียวๆ ที่มันไม่แดงมากอย่างนี้ไว้ก่อน เพราะว่าอีก2 วัน กว่าเราจะถึงบ้าน เขียวมากมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ห้ามแอบกินนะคะ หรือจะกินเลยวันนี้ก็เอาแดงๆอย่างนี้เลยนะ
วิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะ เอาไปกินเลย เราก็เก็บลูกสีแดงๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า
ว้า
เราต้องเก็บไว้อีก
ว
2-3 วัน เราก็เลือกที่ลูกที่ยังไม่แดงนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้กินก็แดงพอดี
60
อุ๊ยอันนี้แดงค่ะพูด
อันนี้นั่งทำอะไรครับ
บัดเดอร์แชมป์ก็คือจริงจังเกิน
ว้าว ลูกใหญ่มากเลย โอ้ยคิดถึงเด็กๆจังเลย
เดี๋ยวเราเก็บได้เท่าไหร่เราก็จะเอาไปชั่งนะคะ แล้วก็จ่ายเงินค่าสตรอเบอรี่ตามน้ำหนักที่เราเก็บเลยค่ะ
เป็นต้นขายก็มีนะคะ กระถางขาย
มาดูดอกเก๊กฮวย เหลืองสวยมากเลย
เด็ดดมได้นะคะ
ดมได้
เด็ดมาเลยได้ค่ะ หอมมาก
เด็ดดมได้ หอมอ่ะ
ค่ะ เด็ดดม
แล้วเวลาไปต้มคือ
ข้าวต้มสดก็ได้ หรือว่าเราไปตักแห้งๆ แล้วก็ชงดื่มได้
เวลาเก็บตอนที่มันแห้งแล้วหรือว่าสดๆคะ
ไม่สดแบบนี้เลย
เราไปตากแห้งเอาเนาะ
ใช่ ตอนที่มันยังไม่ค่อยแห้งอย่างเงี้ย
หอม
เราก็เก็บ แบบนี้เราก็ไปตากแห้งได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วังน้ำเขียว ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะ ชื่อว่าไร่สตรอเบอรี่ลาวา อุ้ย ทุ่งลาเวนเดอร์สวยงาม <laughs> เฟิร์นฉันเดินท่ามกลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์ <laughs> โอ๊ยมันยางยาก
อ๋อที่เขาใหญ่เหรอ ดีป่ะ
ได้แค่นี้เอง อากาศที่วังน้ำเขียวตอนนี้นะคะ ถ้าอยู่ในร่มคือ หนาวมาก แต่ถ้าออกแดดอย่างเงี้ยคือเริ่มร้อน เริ่มมีเหงื่อแล้วเนี่ย สำหรับใครที่มาวังน้ำเขียวในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีนี่แหละ ไร่สตรอเบอรี่ลาวา การเดินทางก็สะดวกนะคะ มาที่ซอยไทยสามัคคี อยู่ซ้ายมือนะคะ เลยตลาดซอยไทยสามัคคีมานิดนึง เลยตลาดซอยไทยสามัคคีมานิดเดียวเองนะคะ ไร่จะอยู่ซ้ายมือโดดเด่นมากเลย
618บวก50เป็น600 126 บาท
มาชิมสตรอเบอรี่กันนะ เก็บสดๆจากต้น